คุ้ยเลยไปเร็วมากเจ้าคล่อ,องเลยเนี่ยล้อมันทุกอย่างแนละ้ล้อมีการเดินวิ่งถือว่าได้เป็นเร็ววันอ๋อจักรยาน,นจักรยานล้อมีแข่งด้วยหัวใจมันก็สู้นะมันถึงว่ายมขี่เออเป็นผู้เล่นแล้วเออเป็นเู่เออ้เล่นแล้วน้ ข,ขึ้นมาถึงมาจนมาถึงก็ปั่นเลยอ่ะเออล้มเลยว่ะดีเราค่ะขึ้นเรือปัป่นเลย,เลยไม่เหมือนปัป่นอีกแล้วจะชนจะช,ชนกลวยอ่ะเออแล้วมาเราไม่ใส่ร้อนแต่เดินที่แล้วใช้เบรกด้วยนะใช้เบรกด้วยนะยที่มืออ่ะที่มือที่มือลูกกำเบรกอนะ่ะเออหวานตกใจนี่เลยหรือจิ้งจกก็เข้าปาก ไรอกได้นั่งสบายถ้ามเปินฝันไม่เป็นแล้วต้องเหนื่อยเ,ยอเอาตีโค้งเป็นหนือแล้วเป็นเป็นนานแล้วนะแ่ว่าตีโคอย่างเงี้ยได้อเ,เ,เป็นแล้วคงได้คาไม่นมด้วยอ่ะงงเรยตีข้าอย่างเงี้ยมัเป็นอยู่แล้วพี่พ ขาด้วยตกัยาเมดูกมเก้งไมา้ก็รอก็ดูร้อนะรบม่ถือเขาไม่ได้มาเลยโทรหาเขาข้างนี้ใช่างมันให้ติดต่อว่า มัน no, ไม่บอกมันไม่อองดนี้พ uh, um, mm, so ok ูดภาษาอังกฤษนะควลงจางออกไหมเไว้ให้เขาวนเบดว่นเกังกฤษ แต่แฮนะปรับขึ้นปรับบอกขึ้นเลยปรับแฮนเป็นมากไม่ให้หมันล่าพอก่อนแฮนไม่ใยากอยู่เออแฮนหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาอย่าทิ้งรถที่อย่าทิ้งรถมาวเร็ว